สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับสู่การกลับมาอีกครั้งกับ Minecraft นะครับ เรารอบที่แล้วจำได้ไหมว่าเราเจออะไรเอ่ย จำเจออะไรเอ่ย ถูกต้องนะครับ เราเจอ Spawner Skeleton นะฮะ แต่ปัญหาคือ เดี๋ยวเราไปทำดาบเหล็กก่อนนะครับ เพื่ออัปเกรดมันนะฮะ ง่ำ ค่อยๆเดินนะฮะ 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 เพื่อไม่ให้หลอดอาหารลดนะฮะ เราจะได้เพิ่มเลือดได้ด้วยนะฮะ เอาเหล็กมา เอาเหล็กมา เอา2 1 2 3 6 7แล้วก็ไม้ ตอนนี้เรายังอยู่แบบอนาถาไปก่อนนะครับ ตอนนี้นะฮะเราทำดาบก่อนนะครับ ดาบเหล็ก ตุบตุบตุบนะฮะ ดาบเหล็กทำแบบนี้นะฮะ แล้วก็เอานี่ นี่ นี่ แล้วก็ นี่ได้แล้ว นะฮะ นะครับ ตอนนี้เราบุกกันเลย จำได้ว่าเมื่อกี้เราเจอSkeleton Spawner นะฮะ เราได้ torch มาพอควรแล้ว แล้วก็เหมาะสมกับการจะไปลุยกับที่นั่นได้นะครับ ฮุบปุ๊บ อ๋อ ยังไม่เลือดลดนะฮะ จำได้ว่าไปทาง gravel นี่ว่ะแล้ว gravel ไปทางไหนวะ โอ้ ลืมนะฮะ โอ้โอ ทางไหนวะ จำได้ว่ามันทาง gravel อะแต่ปัญหาคือ จำไม่ได้ว่าทางไหน ขุดออก cobblestone ขุดออก มันต้องเป็นทาง gravel อะ นี่ไง ทางนี้ไง ฮะ แล้วทางไหนฟะ เราเก็บไว้นะฮะ ไว้สำหรับลุยกับ ปัก torch ก่อน monster จะได้ไม่เกิดนะฮะ ฮึบ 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 เฮ้ย ชิป ฮะ monster โหดมากฮะโอ้ย เมื่อกี้เจอ อะไรวะ เมื่อกี้เจอไอ้ skeleton spawner แต่หายไปไหนซะแล้วอะ ลืมจริงนะเนี่ย ว่ามันหายไปไหน แว็ก เดี๋ยวจ้าใจเย็นๆ ตึ๊ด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 เราร้องเพลงทำไมเนี่ย ฮะ โอ้ลาวา โอ้ยชึบโอ้ย ไอ้ spawner นั้นหายไปไหนอ่ะลืมสนิทเลยอ่ะ หาทางกลับก่อน โอ้ย ชิป ไปเองอ่ะเจอแล้ว ชึบนี่ นี่ เจอเห็ดแล้ว เหมือนจะมาทางนี้นะฮะ เหมือนจะมาทางนี้นะแต่ไม่รู้จะไม่ได้ว่าไปทางไหนนะฮะ จะไปทางไหนดีเนี่ย ทางนี้ป่ะไม่ใช่อีก อ่ะขุดก่อน โอ้ย พวกบ้าเอ้ย รู้สึกตอนนี้นะครับผมเกร็งไปทั้งตัวแล้วนะฮะอ๋อ ทางสลับซับซ้อนมากครับ ไม่รู้นี่มีสิทธิ์หลงทางกับการกลับบ้านได้นะฮะ นี่ปักก่อน เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะโอ้ยเมื่อกี้เจอพิกซับคาเมื่อกี้เจออะไรอ่ะเจอ skeleton spawner นะฮะ แต่จะไม่ได้แล้วล่ะว่าไปทางไหน มันจะมาทางนี้นะ เอาแล้ว skeleton spawner หาย skeleton spawner หายเมื่อกี้เจออยู่แบบแมปหายเฉย แล้วมันหายได้ไงวะ เมื่อกี้ผมเจอคลิปที่แล้วผมเจอนะฮะแต่ปัญหาคือมันหายไปไหนแล้ววะ จำได้ว่าเราผ่านแร่เหล็กพวกนี้มา เดินไปทางนี้ นี่ไง นี่นี่ นี่นี่ นี่เนี่ยโอ้ เละไปอีกศพหนึ่งนะฮะ เมื่อกี้ฆ่ามันตายได้ตัวหนึ่งนะฮะแล้วก็สละชีพเพื่อ Minecraft ไปนะฮะสละชีพเพื่อ Minecraft นะฮะ ความจริงถ้าเป็นโหมด hardcore นี่ผมเดี้ยงไปนานแล้วนะฮะนี่ผม พยายาม survival ให้นานที่สุดนะฮะ นี่เป็นโหมด survival นะฮะ หารู้ไหมว่าผมตายไปแล้ว กี่เด็ดเขาอะ เพิ่งเคยลงแบบอย่างกล้าหาญนะเนี่ย เราต้องอยู่แบบสู้แบบชายชาตรีนะฮะ นะครับจำได้ว่าเราเจอ skeleton ตรงนี้ นี่ไงฮะ ซากศพมันอยู่นี่แหละเรียบร้อยหนึ่งตัว เหมือนจะเจอตรงนี้นะฮะ นี่ไงฮะเจอแล้ว นะฮะ เราทำสัญลักษณ์ไว้ก่อนเลย ฮึบโอ้ นี่ ตายซะ ตายซะตายตายนี่หนึ่งตัว โผล่ไหมโผล่มาไหม เก็บของเก็บของโกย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 ไม่มีอะไรเลย ไป โอ้เชี่ย
ตอนนี้อร่อยมากๆเลยนะคะผู้กอง
ขอร้องนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกท่านช่วยผมด้วยขอร้อง ได้แล้วนี่คือ Mossy Stone นะครับ นี่คือ Mossy Stone จริงๆนะฮะ โอ้เจอ พอดีเจอไอ้เนี่ย เจอ Mossy Stone นะฮะดีมาก ขออย่างเดียวคืออย่าไปขุดเจอไอ้อย่างอื่นนะฮะ โอ้ Mossy Stone Mossy Stone โอ้เย่ นะฮะ Mossy Stone โอเย่นะฮะโอ้ยอ่ะ เออ เดี๋ยวก่อนนะฮะ โอ้ย
ฉันน่ะไม่เหงา
นี่ไม่ให้เกิดหรอก ตอนนี้ท็อตก็หมดแล้วนะฮะ ตอนนี้ขุดไปให้ได้มากที่สุดก่อนนะครับ ผมพอจำทางกลับได้นะครับแต่ปัญหาคือ
ช่วยดูแลบ้านด้วย ฉันเคยคิดเหมือนกันนะ แต่กูยังเป็น เหมือนเดิม จ้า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 
จะทุบทิ้งเลยก็กระไรนะฮะ ทุบโอ้ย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  บอกว่าอย่าบอกว่าอย่าบอกว่าอย่า เจ็บเจ็บเจ็บเข้าใจไหม มา ขุดต่อขุดต่อ เร็วเร็วเร็วเข้าเร่งมือ เร็วเข้าเร่งมือ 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 ตอนนี้ตัวผมสั่นไปหมดแล้วนะฮะ โกยให้หมดโกยโกย โกยเร็วโกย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  เจอ skeleton spawner ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะฮะ โกยเร็วโกยเร็วเข้าโกยเร็วเข้า จะพักแล้วโอ้ย โอ้ย อย่าตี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 นี่เรียบร้อยหนึ่งตัว โอ้ทำเอาเครียดเลย เราต้องยืนหยัดสู้แบบชายชาตรีนี่แหละฮะคือดีนะฮะ ตอนนี้เลือดผมก็ หมดแล้วนะฮะ อุ๊กลับบ้านนะกลับบ้าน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  กลับบ้านเร็วกลับบ้าน ตอนนี้นะครับเรา ขาผมชาไปหมดแล้วนะฮะ ตอนนี้นะฮะ จำเป็นต้องแดกนะฮะ งำ โอ้เราได้ของดีกลับมาเพียบเลยนะครับดีมาก ได้กล่องมาด้วยนะฮะ ตอนนี้จะมีอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้ โอ้ หนีก่อนหนีก่อนเอ้ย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 
แล้วเธอเขา
นะโมแล้วขอร้องอย่ามา เออละ อย่ามานุ่ง อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่งอืดอย่า ขอบใจที่ฆ่าเพื่อนนายให้
คุยกันเรื่อง
ขอบใจที่ฆ่าเพื่อนให้นี่
เรื่องนั้น
เรียบร้อย
ดีกว่าค่ะเอาเป็นว่า
นอนเรียบร้อยเลยฮะ
ทำงานก่อนเผื่อบางทีอาจจะ
โอ้ย
คุณจะได้
แทบข้างนะฮะเครียดมากเลยนะฮะ จักรแล้เปียกเลยทีเดียว เหงื่อออกเลยครับ โอ้ย
นี่ที่บ้าน
ดินเสียไปเลยนะครับแต่ไม่เป็นไรครับนี่ครับเราได้ของดีมานะฮะ
มากกว่า
อึบนี่ ได้ถังมาแล้วนะครับโอ้ได้ขนมปังด้วยนะฮะ
อยู่แค่สองคนเองเหรอคะ
นี่ครับตอนนี้เราได้ของมาแล้ว นี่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  อุ้ย โอ้โหเล่นข้างหลังนะฮะ มันไม่แมนเลยนะฮะเล่นข้างหลังนี้มันไม่แมนจริงๆเลยนะฮะไม่เอานะฮะอย่าทำอย่างนี้อีกนะฮะ ขอร้องดีนะที่ไม่ระเบิดเตียงไปด้วยอ่ะไม่งั้นเหมือนรอบที่แล้วอ่ะรอบที่แล้วที่ผมเคยเล่นอ่ะแล้วมันระเบิดเตียงไปด้วยแล้วมันไล่เลยอ่ะ
สองคนแม่ลูก
ดีนะที่มันยังไม่ระเบิดเตียงไปนะฮะ เอาละครับวันนี้เราก็จะมาสอน วิธีการนะฮะตอนนี้เรามีเหล็กแล้วใช่ไหมฮะ เราก็จะ มา ทำอันนี้ครับ shears ครับ shears ไว้ทำอะไร shears ไว้ใช้สำหรับการตัดขนแกะนั่นเอง นะครับ เราทำ shears นะครับนี่คือแกะนะครับเราตัดขนแกะไปเลยนะครับ พอตัดปุ๊บก็จึ๊บนี่นะฮะได้1ชิ้นนะฮะ ได้มาแล้ว1ชิ้นนะฮะ เมื่อกี้โดน creeper ปุ้มต่อหน้าต่อตา นะฮะ นะโมแล้วขอร้องอย่าทำอีก ไป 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 เรียบร้อยหนึ่งตัว นะฮะ อุ๊ย ชึบแหม ไม่ลงก็หรอกพวก ไม่ลงก็หรอก ไปลงนรกซะ ตายเลย เรียบร้อยหนึ่งตัว โอ้โห แคบข้างนะฮะ มือนิ้วล็อกไปหมดแล้วนะฮะ แหม เฉียด อาวุธพวกหินนี่นะฮะ ก็อยากจะใช้มันหมดไปเลยนะฮะ ไป สำหรับวันนี้นะครับ ก็เละเทะไปอีกรอบนะฮะ สำหรับวันนี้ขอจบไปเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ว้าว